สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับปินอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ มาพร้อมกับแนะนำและรถและโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามายืนอยู่กับนะคะรถ Next Gen ค่ะ Ranger คันนี้เป็น Raptor นะคะ 4x4 ขนาด 2.0 ลิตร diesel นั่นเองค่ะ ราคาจะจำหน่ายปีนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,769,000 บาท คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ เพิ่มอีก 10,000 บาท ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 1,779,000 บาทนั่นเองค่ะ คันนี้มีอุปกรณ์พิเศษอะไรบ้าง ซึ่งแตกต่างกับ 3.0 และดียังไงที่สำหรับให้ลูกค้านะคะ ชื่นชอบหรือว่าสนใจสำหรับรุ่นรถ ขนาด diesel 2.0 BD ยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ รถRaptor เนี่ยมาพร้อมชุดสวยอยู่แล้ว แต่งแทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะคะ ซึ่งถ้าตกแต่งอุปกรณ์ไปมากกว่านี้จะทำให้ขาดชีวิตชีวาและทำให้เนี่ยรถเนี่ยค่ะ ดูไม่สวยงามหรือว่าไม่เป็นเอกลักษณ์สำหรับ Raptor นะคะ ซึ่งคันนี้มาพร้อมด้วยพละกำลังแรงม้านะคะ 210 แรงม้าค่ะ 500 นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 diesel อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อันนี้สามารถทำได้ถึงนะคะ 10 11 12 กิโลต่อลิตรนะคะ ซึ่งก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะรถ Raptor ดีๆ สักคันหนึ่งแต่ว่าไม่ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันต่อค่ะ อุปกรณ์ที่รถให้มานะคะ คันนี้นะคะ ก็จะให้ไฟหน้ามานะคะ แบบ Matrix LED ค่ะ ไฟวิ่งกลางวันแบบ LED นะคะ ซึ่งให้มาจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ และก็เซ็นเซอร์ด้านหน้า อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ คันนี้ให้มาครบเช่นเดียวกับ 3.0 เลยค่ะ ในส่วนของโช้คคันนี้ก็เป็นโช้ค Fox เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะคนละรุ่นกับ 3.0 นั่นเอง ซึ่งโช้คที่ให้มาก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานและตั้งค่ามาแล้วจากโรงงาน ซึ่งสามารถตอบโจทย์สำหรับรถขับ 4 คันนี้ได้อย่างดีทีเดียว ในส่วนของล้อยางนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ยังคงความมาตรฐานของรถนะคะ Raptor นะคะ ก็ให้นะคะขนาดล้ออัลลอยมาขนาด 17 นิ้วนะคะ พร้อมด้วยยาง all terrain ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรถ Raptor นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ อย่างสังเกตนะคะต้นนี้ก็จะเป็น แก้มด้านข้างนะคะ ซึ่งให้ความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ส่วนกล้อง 360 องศาที่รถให้มาก็จะแปะอยู่ใต้กระจกมองข้างแบบนี้นะ เดี๋ยวเราพามาดูอุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มสำหรับคันนี้ที่เพิ่มพิเศษขึ้นมานะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็น Hamer ค่ะ จะเป็น roll bar เหล็กนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ยอดนิยมนะคะ ซึ่งสามารถติดตั้งเข้ากับรถได้ดีมากๆค่ะ ในส่วนของนี้ที่พิเศษเพิ่มขึ้นก็คือลูกค้านะคะ สั่งเป็นรุ่นนะ roller นะคะ คันนี้ก็สั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็มาติดได้ที่โชว์รูมก็คือเพิ่ม 50,000 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของโลโก้ด้านท้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันก็จะมีนะคะ อันนี้ก็เป็นอักษรที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะบอกชื่อรุ่นคำว่า Raptor ก็แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยนะคะสำหรับในรถยนต์นะคะขนาด 4x4 2.0 นะคะ อุปกรณ์ฟังก์ชันให้มาครบ เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันอีกนิดนึงค่ะ ว่าภายในนะคะ สวยงามขนาดไหนสำหรับในรุ่น Raptor นะคะ ภายในนะคะจะเดินนะคะขลิบด้วยสีส้มทั้งหมดนะคะ ทั้งเบาะและขอบของ พวงมาลัยต่างๆนะคะปั๊มโลโก้นะคะ Raptor ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์เพิ่มความหรูหราสัญลักษณ์โดยเฉพาะของ Raptor Ford Raptor เลยทีเดียว หน้าจอ TFT หลังพวงมาลัยบ่งบอกค่าต่างๆนะคะ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะคะ สามารถปรับเล่นได้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ Power Shift 10 speed นะคะ สามารถเล่นได้แล้วก็ส่วนตรงกลางหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ 12.1 นิ้วค่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทุกรุ่นเหมือนกันค่ะ ก็สามารถตั้งค่าต่างๆ เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะจากนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ Power Shift นะคะ แต่แก้พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เปลี่ยนนะคะ ขับ 2 ขับ 4 เอ้ยขับ 4 ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่อุปกรณ์ช่วยนะคะ ในการออฟโรดนะคะ ก็ถ่ายให้ดูภายในนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับ ว่าความสวยงามของรถ กระบะขนาด ใหญ่นะคะไปเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าเปรียบเทียบนะคะรถ Raptor นะคะ ขนาด 3.0 เบนซิน หรือว่า 2.0 diesel นะคะ คันนี้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบรถขนาดออฟโรด 4x4 นะคะ ก็สามารถสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่น หรือว่าดอกเบี้ย หรือการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ ได้นะคะระยะเวลาการรอรับรถต่างๆนะคะ add ลิงก์กันเข้ามาได้ค่ะ add ลิงก์ไลน์ที่ลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือว่าติดต่อเบอร์โดยตรงได้เลยค่ะ ทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ